สวัสดีครับ จาก Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ อันนี้เป็น Amazfit t rex สอง ของคุณอำนาจนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการเสียก็คือชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไม่เข้า แล้วก็แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็ยังชาร์จไม่เข้านะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องได้นะครับ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้ชาร์จเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าพวกความชื้นพวกไอน้ำนะครับ มันเข้าไปข้างในตัวเครื่อง แล้วมันก็เข้าไปทำให้ช็อตนะครับ ตอนแรกเนี่ยเสียบยังไงก็ไม่เข้าเลยนะครับ ตอนนี้เสียบเข้าทุกครั้งเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเสียบให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตอนแรกแบตเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เสียบให้เต็มร้อยก็ชาร์จเข้านะครับ เนี่ยขยับขยับก็ไม่หลุดนะครับ นี่ขยับขยับเขย่าเขย่านะ โอเคนะครับ ใช้งานได้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอก่อนส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ Amazfit t rex สอง นะครับ อาการเสียก็คือชาร์จไม่เข้า ด้านหลัง โดนน้ำมานะครับ เนี่ยตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอไม่มีติดฟิล์มเลย เดี๋ยวทางร้านจะติดฟิล์มแถมให้นะครับ แถมให้ลูกค้าแล้วก็เอาสำรองใส่ให้ในกล่องนะครับ เนี่ยปุ่ม down นะครับ ปุ่ม down กดได้ ปุ่ม up ครับ ปุ่ม up กดได้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านขวานะครับ back กับ select กดได้นะครับ เลื่อนหน้าจอนะครับ เลื่อนจอ เลื่อนได้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยเลื่อนได้หมดเลยนะ ต่อไปทดสอบเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจ อันนี้จะเป็นแสง แสงสีเขียวด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านหลังมันจะมีแสงสีเขียวออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ตัวเครื่องวัดให้เสร็จก่อน โอเค วัดเสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้นะ เนี่ยครับแสงสีเขียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแสงสีแดงนะครับ มันต้องสวมใส่จริงนะ ถึงจะขึ้น เนี่ยโอเค ตรงนี้นะครับ ดูด้านหลังจะเป็นแสงสีแดงนะ นี่ เซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ขึ้นก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับให้คุณอำนาจนะครับ ของแถมเดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องนะครับ ใครที่จะซ่อมมือถือซ่อมนาฬิกา ขั้นตอนมีเขียนบอกไว้นะครับ ทำตามขั้นตอนได้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ